แบบที่ไม่สามารถกระโดดได้กันนะคะ มาเล่น นี่ทุกคนสังเกตว่ามันจะไม่มีอันกระโดดจันนะคะมีแค่ชิปล็อกอย่างเดียวเนาะ อย่างน้อยเขาก็มีบุญคุณ โอ้ยทุกคน ตก ตอนนี้เราคลังไว้อยู่ที่91นะคะ เอ้ยทุกคนมันไม่ได้สักทีอ่ะ ทุกคนตั้งแต่คลิปนี้เนี่ยมีคนขอมานะคะแล้วก็จะมาสอน แล้วเขาบอกว่าสอนด่านที่55หรือเปล่า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันสักครู่หนึ่งนะคะ แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงจริงๆ ขอดูแป๊บนะคะ เขาขอเลขอะไรวะจำไม่ได้ คลิปที่คิมิโนโตะ เพียงแค่สบตา เพียงแค่สบตาคิมิโนโตะหรือเปล่านะ ขอที่55โอเค คนแบบ55นี่แหละ ก็ทุกคนต้องใช้คลิปแล้วนะคะแค่นี้ทุกคนก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้ต่อ ชึบชึบ นี่ก็ผ่านแล้วนะคะ แต่นี้ก็จะ กระโดดอันนี้ก็ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถข้ามฟรีได้นะคะ แต่ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงเด็ด ออกสิ กบไป เอ้ยทุกคนตายเลยอะข้ามด่านไปแม่งเลย อันนี้ก็ ทำตามนะคะหรือแม้มันจะ ดูยากนะแต่จริงๆมันไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะมันแบบ มีพื้นที่เดินน้อยมากคือ ทุกคนด่านนี้นะคะให้ทุกคนคาราไต่ วงตรงขอบไปนะคะ ให้ทุกคนครับไต่ตรงขอบไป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  ชึบนี่ก็ อันนี้ก็เอ้ยทุกคน อันนี้ทำไงวะลืมอ่ะก็งงกับตัวเองเหมือนกันทำไมตัวเองผ่านไปได้ โอ้ย ไปนะ ตอนนี้เอ้ย ให้ทุกคนนะคะทำแบบนี้แล้วก็ทุกคนก็พยายาม แล้วตกไปก็อันนี้มันก็จะดินหนืดนะคะถ้ามันเดินเร็วก็ มันจะเป็นสีไหนวะ แป๊บทุกคนเดี๋ยวจะลองว่าไปที่ด่านที่หนึ่งดู นี่คือด่านที่หนึ่งทุกคนเปลี่ยนไปเยอะมาก เราจะเริ่มตั้งแต่ด่านที่หนึ่งแล้วก็ไปด่านที่91เหมือนเดิม นี่ทุกคนอันนี้มันจะเร็วมากนะคะ ทุกคนถอยหลังแบบไม่ได้ละ แล้วก็เซฟ อันนี้ก็คือต้องมีสมาธินิดนึงนะ อันนี้ก็คือด่านที่10ก็จะกวนสมาธิคนไปเรื่อยๆ ก็เราจะอันนี้ไปอันนี้ก็คือไม่ต้องยากเลยนะ พอมาด่านที่19แล้วนะคะก็ Oh my goodness เข้าไปเลยนะคะ เราอาจจะฆ่าคุณ อย่างช้าๆ ฆ่าคุณอย่างช้าๆ ในนี้ทุกคนด่านนี้ที่เราบอกว่ามันลื่นนะคะ ด่านนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ เดินตาม โอ้ย เอ้ย อันนี้ก็คือจะเป็นของผู้สร้างแมปนะคะที่ เขาจะสร้างมาให้นะคะแต่ว่าด่านที่เราไม่ผ่านเนี่ย ด่านที่เราไม่ผ่าน อุ้ยเกือบผ่านเลยอีกนิดเดียว มันจะไง อุ้ยอีกแล้วอ่ะทุกคนใครด่านนี้ให้ได้ เชือก โอ้ย อีกนิดเดียวก็จะได้แล้วทุกคนลองกดชิปล็อก อึ๊บไม่ได้ ทุกคนตัวนี้คือชัยชนะอีกตั้ง40 กว่าเปอร์เซ็นต์ อ้ายทุกคน ตายอีกแล้วอ่ะ ทุกคนคือเบสมันผ่านยากมากอะ ทุกคนช่วยหาวิธีผ่านด่านนี้ทีนะคะ มันควรจะมีแบบโอ๊ยอลังๆให้ก็ได้ไหม อ่ะ10 ปีผ่านไปฉันก็ไม่เสร็จเฮ้ยได้แล้ว เอ้ยได้แล้วได้แล้วเพื่อน เอ้ยได้แล้วทุกคน พูด10 ปีปุ๊บได้เลย ต่อไป อุ้ยอุ้ยด่านนี้ก็ยากอยู่นะยากอยู่เด้อ เอ้ยเคยทุกคนตายเลย ตายเลยแฮปปี้มีความสุขกับด่านไอ้นั้นมากๆ เอาอยากได้ด่านร้อยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน ยากมากมากอันนี้มันต้องข่มมือถือมาก อันนี้ใช้มือถือนะคะทุกคนไม่ใช่ iPad เอ้ยทุกคน iPad เราเป็น iPhone นะ เพื่อนสู้ แต่ก็ต้องออกแบบก่อน โอ้ยทุกคนเกือบได้แล้วเกือบได้ไปแอนลูกที่สามแล้ว ทุกคนลูกที่สามมันจะเป็นนี่ คือแบบลูกที่สามมันกวนละมั้ง ยังไม่อยากกันเลย โอ้ยตัวอีกแล้ว ตัวก็มาก็ได้ก็ได้ โอ้ยทุกคนทุกคน แป๊บหนึ่งนะอ่ะเนี่ยทุกคนโอ้ยโอ้ยเห็นหน้าตัวเอง ตกใจนะตัวเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรคะอะไรคะนี่ มันจะ เอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว คนคะ เอ้ยอ๋อทุกคนทุกคนต้องนัดต้องนัดต้องนัด เย้เย้เย้ โอ้สามารถลูกที่สามไปได้เลยอีก41%เออ น่าจะตายอีกเย้ สู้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 โอ้ยผ่านไปได้ ทำไมชะตาชีวิตของเรามันช่างยากซะเหลือเกิน ทุกคนผัดมา9 นาทีแล้วนะ จะหยุดคลิปตอนไหนอ่ะเราจะจบคลิปตอน10 นาที จริงเออ เนี่ยทุกคน เพื่อนเราผ่านมาแล้วนะเฮ้ย นายไม่ผ่านเลยเหรอ อันนี้ต้องสู้เดี๋ยวเราจะไปหานาย อีเฮ้ยอีเลยเหรอ ถึงขั้นด่าเลยเหรอ ต้องใช้ชิปล็อกไว้หลายทุกคน น้ำบัดนี้ต้องใช้ชิปล็อกแล้ว ไม่ล่ะ ยังมีต่ออีกเหรอ เอาจริง โอเคทุกคน10 นาทีแล้วไม่จบยังไม่จบคลิป ยังไม่จบคลิปกันคนหรือไม่จะ10 นาทีแล้ว ทุกคน10 นาทีเราเพิ่งมาอยู่93เอง ทุกคนใครที่ถึงด่านลอยแล้วก็มาโมกันหน่อยนะ หรือไม่โมก็ได้ตามใจ อ่ะ12 นาทีเราปิดเลย อันนี้คือจริงๆแล้วนะพูดจริง ชึบ โอ๊ย ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว มาว่าเราควรกดชิปล็อกออกแล้วนะ ว่าชิปล็อกมันก็เป็นตัวผ่านให้เรา เพื่อนมาเนี่ย เอ้ย ผ่านไม่ได้อ่ะ ผ่านไม่ได้ เอ้ยทุกคนขนาดอันแรกผ่านไม่ได้เลย เรารู้ว่านายกดชิปล็อกนั่นไงบอกแล้ว อ่ะอีก1 นาทีแล้วจบคลิปแล้วทุกคน จบคลิป ใช่อีก1 นาทีจบแก้วเราจะหัวเราะน้อยเลย เดี๋ยวดิฉันจะไม่พูดคำหยาบแต่ถ้าฉันจบคลิปเสร็จจะพูดคำหยาบแล้วก็ด้วยการทำให้มือถือแตก ไม่ถึงหน้าจอแตกนะไม่ใช่แบบมันจะเล่นไม่ได้นะ อันนี้ก็ จะไม่ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณค่ะที่ติดตามจนจบเนาะ